สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับนำเสนอรถยนต์กระบะพารวยนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับมีคอกมีกระบะลอยนะครับแต่ก่อนที่ไปดูรถนะครับขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับขออนุญาตโชว์นะฮะ ขออนุญาตเปิดแมสกันนิดนึงนะครับเพื่อเสียงที่ชัดเจนขึ้นนะตัวนี้เป็นแมสจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับต้องบอกว่านะครับขอบพระคุณนะท่านนายกโยนะครับที่ส่งแมสนะครับมาเป็นนะครับที่ระลึกให้ผู้ประกอบการขออนุญาตแกะเสื้อเลยนะครับร้อนนิดนึงนะฮะนะฮะนี่คือแมสจากสมาคมนะครับนะครับที่มาถึงนะสีสวยมากสีน้ำเงินนะครับขออนุญาตเก็บและก็อีกรางวัลหนึ่งนะครับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับที่มาถึงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่เลยครับ สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับเป็นรางวัลนะครับประกาศเกียรติคุณนะครับให้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับว่าเราเป็นผู้ประกอบการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับหรือปี สองพันสิบเก้า นี่เองคือปีที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วเราก็ได้ปีนี้เราก็ได้น่าจะสามปีซ้อนเลยนะครับที่ผู้ประกอบการมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รับรางวัลนะจากผู้สมัครนะครับกว่า สามร้อย dealer จากทั่วประเทศนะครับเราเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับได้รับรางวัลจากท่าน พลตรีประสิทธิ์นะครับ เลขาธิการสำนักงานคุ้มครองผู้ประสบ คุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนี่เองนะครับนี่คือรางวัลอันทรงเกียรตินะครับขอบพระคุณนะครับท่านนายกสมาคมนะอดีตนายกนะท่าน ประธานประธานกรรมการนะครับท่าน เฮียหมูแล้วครับนายวิสุทธิ์เหมพันธ์ไพเราะนะครับอดีตอดีตนายกซึ่งตอนนี้ท่านเป็นประธานประธาน สมาคมแล้วนะครับประธานที่ปรึกษานะครับตอนนี้นายกโยนะครับมาบริหารนะครับมาเสียสละเพื่อขับเคลื่อนสมาคมเราต่อไปนะครับนี่คือรางวัลนะครับที่มงคลเซ็นเตอร์ต้องขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละในการคัดเลือกเราเป็นผู้ประกอบการที่ดีเด่นนะครับอ่ะหน้าเหมือนเก็บนะครับ มาเข้าเรื่องเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอรถยนต์คันนี้กระบะพารวย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะครับคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามกุมภามีนาเมษาพฤษภาสามเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ รถสามเดือนนะครับไมล์ เจ็ดพัน กิโลครับท่านผู้ชมครับ ไมล์ เจ็ดพัน กิโลประกันชั้นหนึ่งยังเหลือนะครับเพราะรถแค่สามเดือนนี่ครับ รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับรถใหม่ราคานะครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทตีไว้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กลมๆแล้วกันนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทต้องบอกคันนี้ประหยัดไปเป็นแสนนะครับอย่างแรกอย่างที่สองประหยัดค่าแต่งไปเป็นแสนอีกเพราะนี่ท่านประหยัดไปในเนี่ยคือประมาณ สองแสน บาทรถคันนี้มีใหม่อะไรบ้างอ่ะน้องออยมาดูใกล้ๆครับน้องออยครับรถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างเหมือนรถใหม่เลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับหม้อน้ำนะครับคานหน้าห้องเครื่องนะครับกิฟทุกตัวพลาสติกทุกจุดนะครับรถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับน็อตยังไม่เคยขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับรถคันนี้นะครับผลิตนะครับเดือนสิงหาคมปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับคือปี สองพันสิบเก้า นะครับรถผลิตเดือนสิงหาแต่มาจดเดือนนะครับอ่าเพจนะครับผลิต สิบเก้า นะครับ นะครับขายออกมานะครับแล้วมาจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เองครับผู้ชมครับรถแค่สามเดือนเองพลาสติกทุกชิ้นนะครับเป็นยังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วยังมีรับประกันสามปีแสนกิโล จากศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศเช่นกันนะครับน็อตไม่เคยขยับครับท่านผู้ชมครับถึงบอกว่ารถใหม่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับทุกจุดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับและรุ่นนี้ต้องบอกงี้นะครับว่า ออปชั่นเนี้ย full option มาสำหรับ full option มากสำหรับกระบะตอนเดียวยุคใหม่นะครับล้อนะครับยางโยโกฮาม่านะครับข้างหน้าเป็นล้อ standard คือเป็นล้อกระทะล้อธรรมดานะครับส่วนข้างหลังเองนะครับเสริมเพลาลอยมาเรียบร้อยดูข้างในก่อนครับน้องออยครับคันนี้ติดกันศาสตร์ประตูนะครับติดฟิล์มมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเองกรองแสงให้เรียบร้อยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับเบรก เอ บี เอส นะครับทุกอย่างมาพร้อมครบหมดเลยสำหรับ Toyota ตอนเดียวรุ่นนี้ไม่กับ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับมีครบหมดรวมไปถึงกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนี่ปรับไฟฟ้าเครื่องเสียงทุกอย่างมาพร้อมครบเลยกับรุ่นนี้เบาะนะครับเบาะสภาพรถใหม่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับเพราะรถคันนี้ เพิ่งวิ่งมาแค่ เจ็ดพัน กิโลเองนะครับสีเดิมทุกชิ้นนะครับท่านผู้ชมครับอ่าน้องออยมาดูข้างหลังครับเพลาลอยนะครับตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับข้างหลังเสริมแหนบมานะครับเสริมแหนบมายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแล้วก็โช้คข้างละสามต้นนะครับโช้คทั้งหมดมีหกต้นนะครับเฉพาะด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับเพื่ออะไรเพื่อการรองรับน้ำหนักและก็การ absorb คือการยืดหยุ่นนะครับการให้ตัวเวลารถเข้าโค้งนะครับเพราะฉะนั้นเองรถที่จะบรรทุกหนักวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับความคล่องตัวกระบะนี้มากกว่ารถสี่ล้อกลางนะครับทุกวันนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เลยนิยมเอารถกระบะตอนเดียวมาใช้แทนรถสี่ล้อหรือหกล้อนะครับเพราะรุ่นนี้ใส่เพลาลอยอย่างนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าน้ำหนักเนี่ย สามสี่ ตันนี้วิ่งได้สบายใจฉิวเลยนะครับไม่ต้องไปใช้รถหกล้อหรือสี่ล้อเลยนะครับ นะครับช่วงล่างนี้ต้องบอกว่าทำมาเป็นอย่างดีเลยและยังไม่เคยใช้งานด้วยนะครับรวมไปถึงด้านบนนะครับรวมไปถึงกระบะนะครับรวมไปถึงกระบะด้านหลังนะครับแม็กไลเนอร์นะครับยังสภาพใหม่อยู่เลยนะครับรถยังไม่เคยบรรทุกเลยเพราะรถเพิ่งแค่สามเดือนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับคอกที่เป็นเหล็กประปา steam นี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากนะครับกระบะท้ายนะครับกระบะท้ายมีการปิดล็อกนะครับสองชั้นนะครับนี่คือชั้นนอกนะครับส่วนติดรถก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับมีระบบล็อกสองชั้นเลยแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับมีตำหนิอยู่ฝาท้ายแค่นิดเดียวนะครับซึ่งมีประกันชั้นหนึ่งนะครับสามารถเคลมประกันนะครับเคลมประกันได้เลยเปลี่ยนได้ได้เลยเพราะว่าเป็นรถ รถออกห้างป้ายแดงนะครับเคลมเคลมฝาท้ายที่มีตำหนินิดเดียวนะครับอันนี้ไปถอยชนเสาชนเสาแค่นิดเดียวนะครับรถใหม่มากครับท่านผู้ชมครับรถใหม่นะครับประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับเราขายอยู่แค่ สี่ แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาประหยัดไป หนึ่งแสน บาท แล้วก็คอกแต่งนะครับรวมถึงเพลาลอยประหยัดไปเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นท่าน save เงินไปแน่ๆสองแสนกว่าบาทนะครับและที่สำคัญครับไม่ต้องไปยุ่งยากในการที่ต้องแจ้งขนส่งนะครับในการดัดแปลงสภาพเพราะรถคันนี้นะครับวิศวกรรับรองความปลอดภัยนะครับความแข็งแรงมาเรียบร้อยแล้วว่ารถคันนี้นะครับ เสริมเพลาลอยมานะครับแล้วก็ใส่คอกมานะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเอารถคันนี้ไปทำมาหากินนะครับสมกับเป็นกระบะพารวยได้เลยนะครับต้องบอกว่า เจ็ดพัน กิโลรถสามเดือนครับท่านผู้ชมครับประหยัดไปแน่ๆอย่างน้อย สองแสน บาทที่รถจะไปทำมาหากินเครดิตดีนะครับถ้ามีประวัติผ่อนชำระดีนะฮะเอาเครดิตมาแลกไม่ต้องใช้เงินดาวก็ได้เลยนะครับท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าของกระบะพารวยนะครับคันนี้นะครับติดต่อ ทักเข้ามาเลยนะครับในช่องทาง YouTube นะฮะหรือว่าช่องทางแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนไม่ต้องใช้เงินดาวนะครับถ้าเครดิตดีนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ